เช็คให้ชัวร์ก่อนกู้เงิน ประชาชนสามารถที่จะตรวจสอบสินเชื่อพิโกไฟแนนซ์ที่ได้รับอนุญาตจากรัฐ ได้ที่เว็บไซต์ www.1359.go.th นะครับ โดยในเรื่องนี้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังเขาได้ชี้แจงว่าปัจจุบันเนี่ยได้มีการอนุญาตให้เอกชน ประกอบธุรกิจปล่อยเงินกู้ในโครงการสินเชื่อรายย่อยระดับจังหวัด ภายใต้โครงการกำกับ หรือสินเชื่อพิโกไฟแนนซ์จำนวน 1,097 รายใน 76 จังหวัด หากประชาชนมีความสนใจหรือว่าประสงค์จะใช้บริการสินเชื่อพิโกไฟแนนซ์ควรจะตรวจสอบว่าบริษัทที่จะทำธุรกรรมนั้น เป็นผู้ได้รับอนุญาตจากกระทรวงการคลังจริงหรือไม่ โดยตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ www.1359.go.th ทั้งนี้การกู้เงินจากบริษัทที่ได้รับอนุญาตนั้น ผู้กู้จะไม่ถูกเอาเปรียบนะครับ เช่น ให้ผู้กู้เนี่ยโอนเงินค่าธรรมเนียมใด ๆ หรือเงินค้ำประกันใด ๆ ให้บริษัทก่อน จะได้รับเงินกู้เป็นต้นนะครับ ถ้าเป็นลักษณะของที่ถูกต้องเนี่ยก็จะไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมหรือค่าค้ำประกันนะครับ กรณีที่ประชาชนตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ ท่านสามารถร้องทุกข์นะครับ แจ้งเบาะแสสอบถามข้อมูล ได้ที่สถานีตำรวจที่ท้องที่ที่อยู่อาศัยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สายด่วน 1599 แจ้งความออนไลน์ www.thaipoliceonline.com ศูนย์รับแจ้งการเงินนอกระบบ 1359 วันเวลาราชการ สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง กองนโยบายพัฒนาระบบการเงินภาคประชาชน โทร 02 169 7127 ถึง 36